ดอกเล็กเยอะกว่าเดิม
มันส่งเลยก่อน
มันยังไงนะ
แตกพุ่ม
จะจะแตกเป็นพุ่มครับมันจะออกเยอะกว่าเดิมครับ
อ่า
เนี่ย
คือ
นี่ก็เริ่มดอกเริ่มเริ่มแตกแล้วนะครับเนี่ย
เริ่มแตกขึ้นมา
อ๋อ
เริ่มแตกขึ้นมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าเราไม่ตัดตรงนี้
แตกขึ้นมา
ตรงนี้มันก็จะไม่ออก
ครับมันก็จะเลื้อยไปเรื่อย
ใช่ไหม เรื่อยไปเรื่อยเป็นเกลือไปเลย
อ๋อมันจะเลี้ยง
เลื้อยไปเรื่อยเป็นเครือ
ครับ
เป็นเครือใช่ไหมคะ
ไปเลยครับ
แต่ถ้าตัดปุ๊บมันก็นี่ก็แตก
ตั้งพุ่ม
มันก็จะแตก
ออกมา
อ๋อ
อ๋อ
เข้าใจของมันเลยละ
มะลินี่เขาต้องการพุ่มเนาะ
อืม
ครับพุ่มตัดพุ่ม
ต้องการเป็นพุ่ม
ไม่งั้นมันไม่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 นั่น
ถ้าไม่ตัดยอดมันก็จะเลื้อย
ครับมันก็จะเลื้อยไปเรื่อยเงี้ยเป็นไม้เลื้อยมะลิ
ไม่เลื้อย อ๋อโอเคโอเค
ถ้าตัดยอดมันก็จะเป็นพุ่มให้เราใช่ไหมคะ
อ๋อโอเคโอเคเลย
ครับเนี่ยอย่างเงี้ย
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเนี่ยเนี่ยมันจะแตกเป็น
อืมอย่าง
ที่ตัดออก
พุ่มแล้วก็ข้างล่างก็เป็นพุ่มเยอะ
มันมั่นใจมากน้อยแค่ไหนพี่ด้วยโสมแดงใช้กับมะลิเราเนี่ย
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ไม่ใช้ตัวอื่นเลย
ใช่ค่ะดีแล้วค่ะปลอดภัยเนาะ
ครับ
ที่นี่เขาเรียกว่าที่ไหนคะ
อ่าตำบลบางฝ้ายกับอำเภอหนองหงส์บ้านหนองตะเคอ
อ๋อบ้านหนองตะเคาะ
ครับ
ถ้าเกิดใครสนใจโสมแดงก็
จังหวัดอะไรคะ จังหวัดอะไรคะ
ติดต่อได้เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ครับ
ติดต่อติดต่อได้ที่นี่
ติดต่อพี่ขวัญชัยได้เลยใช่ไหม
อ่าแล้วก็มีเบอร์โทรอยู่ในใน
ได้ครับได้ครับ
YouTube
ครับผม
โอเค
ค่ะ
เยี่ยมเยี่ยมเลย
โอเค
ค่ะ
นี่แหละโสมแดงเนาะ
ค่ะ
โสมแดงรู้จัก
ไม่
ไม่รู้จนใครรู้จักเรา
รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
คนนั้นโชคด
โอเค
ี
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ขโมยมาหนึ่งดอก